สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พวกเรานักแสดงจากละครเรื่องกลเกมรักนะครับ ผมอู๋กิติพลทิพยทยารัตน์ครับ ในเรื่องกลเกมรักอู๋รับบทเป็นอานนท์
มิ้นท์รานุวีอกุลวราวัฒน์ค่ะ ในเรื่องกลเกมรักรับบทเป็นอันดาค่ะ
ผมไอซ์ภาณุวัฒน์เปรมณีนันท์ครับ รับบทพีมครับ
หนูอยากเปลี่ยนสีเล็บค่ะ <laughs> เพราะว่าจริงๆอยากทำมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำค่ะ
อูอยากเปลี่ยนรถครับ เพราะว่าอยากขับรถใหม่
ไอซ์อยากเปลี่ยนห้องครับ เปลี่ยนคอนโดอะไรเงี้ยฮะ เหมือนแบบว่าอาจจะมีการขยับขยายไปซื้อคอนโดใหม่ หรือว่าที่ใหม่ๆอะไรเงี้ยครับเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ ขอให้ละครกลเกมรักดังๆครับ
ขอให้นักแสดงทุกคนปังๆค่ะ
ขอให้กลเกมรักเรตติ้งทะลุครับ อู่เรือครับ
ฮะ
ฮะ
อู่เรือ
อะไรนะ
อ๋อ อู่เรือ
อู่เรือ
โอ้ ของขวัญจับฉลากเอาอู่เรือเนี่ยนะ
ก็เป็นแบบอาจจะเป็นที่ดินโฉนดพร้อมที่ดิน
โอ้โห
อู่เรือ
ยอมไม่ได้แล้วอันเนี้ย
อยากได้มากกว่า ไม่ใช่อะไรหรอก
โอเค
มิ้นท์มอม้าม็อบค่ะ ไม่ม็อบ ไม่มีเพราะอะไรหนูนี่ขึ้นมาได้คำแรกเลยค่ะ
ของไอซ์ไอซ์สเก็ตแล้วกันครับ ซื้อให้ทั้งลานเลย เออยอมอูไม่ได้ รวยพอกัน <laughs> ในความฝัน พวกเรานักแสดงจากกลเกมรักนะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ก็ใครที่จะเดินทางนะคะ ในช่วงปีใหม่ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ก็ขอให้ทุกคนคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆครับ